นับตั้งแต่โรมันอับราโมวิชเข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรเชลซีก็ก่อสร้างรากฐานพาทีมประสบความสำเร็จมากมายจนกลายเป็นยักษ์ใหญ่แห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่มักจะมีชื่อคว้าแชมป์เป็นประจำแต่กระนั้นนะครับสิงห์บลูเชลซีของเสี่ยหมีก็มักจะโดนข้อครหาว่าใช้เงินสร้างความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นการนำนักเตะชื่อดังเข้ามาร่วมทีมหรือใช้บริการยอดโค้ชอยู่เป็นประจำเมื่อผลงานไม่ดีก็ขายออกไปหรือไม่ก็ปลดทิ้งซึ่งตลอด 5 ปีที่ผ่านมาถ้าไม่นับช่วงที่เชลซีโดนแบนห้ามซื้อขายนักเตะพวกเขาใช้เงินเสริมทัพไปมากกว่า200 ล้านยูโรซึ่งแน่นอนแหละครับว่าแฟนบอลทีมอื่นก็อาจจะจำภาพลักษณ์สิงห์บลูเป็นสายเป้ไม่ว่าจะเป็นเกปาอาซิบาลาก้า 80 ล้านยูโรพูลิซิตอีก 64 ล้านยูโรหรือไคฮาแวร์ตอีก 80 ล้านแต่จริงๆแล้วหลายคนไม่ทราบว่าตอนนี้นะครับบอร์ดบริหารสิงห์บลูสามารถระบายนักเตะทำเงินเข้าสู่ทีมได้อย่างมหาศาลและเมื่อนำมาหักลบแล้วนะครับจะเท่ากับว่าพวกเขาใช้เงินไปไม่มากเท่าไหร่ไม่ได้โอเวอร์แบบที่เห็นทุ่มเงินซื้อนักเตะเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไปแล้วซึ่งการทำธุรกิจเรื่องซื้อขายเหล่านี้ก็ต้องให้เครดิตกับมารีนากรานอฟสกายาผู้บริหารสาวที่อยู่เบื้องหลังดีลดังๆอยู่เสมอนี่เป็นคนที่เสี่ยหมีไว้ใจและก็เป็นคนที่นำตัวโทมัสทูเคิลเข้ามากุมบังเหียนจนประสบความสำเร็จคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าเชลซีเป็นหนึ่งในทีมที่มีขุมกำลังใหญ่โตมากโดยทูเคิลเคยบอกช่วงปรีซีซั่นว่าต้องดูแลนักเตะกว่า 40 คนเพราะพวกเขามักชอบกว้านซื้อดาวรุ่งมาอยู่กับทีมก่อนจะปล่อยตัวไปเก็บชั่วโมงบินกับทีมอื่นซึ่งมันก็อาจจะมีทั้งฟอร์มดีและไม่ดีบ้างแต่สิ่งที่เชลซีได้ทำมาหลายปีนั้นมันกำลังผลิดอกออกผลเพราะว่าผู้เล่นหลายๆคนต่อให้ไม่ได้ขึ้นชุดใหญ่แต่ก็ทำเงินเข้าสโมสรได้ไม่น้อยเลยย้อนกลับไปซีซั่นปี 2019 นะครับช่วงที่เชลซีไม่สามารถซื้อนักเตะใหม่ในช่วงซัมเมอร์ทำให้ต้องดันดาวรุ่งขึ้นมาแบกทีมไม่ว่าจะเป็นเมสันเมาท์แทมมี่อับราฮัมซึ่ง2คนนี้แหละครับกลายเป็นนักเตะที่มีชื่อเสียงบนเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งช่วงหน้าหนาวก็ซื้อมาแค่มาเตโอโควาซิช45 ล้านแต่ในส่วนของการซื้อขายนักเตะเมื่อปี 2019 ถึง 2020 นั้นเชลซีทำเงินเข้ากระเป๋าได้มากถึง 157 ล้านยูโรหนึ่งในนั้นคือการปล่อยเอเดนอาซาไปให้กับเรอัลมาดริด 115 ล้านยูโรรวมไปถึงการปล่อยโอลาไอนากับโทมัสคารัสลูกหม่อของทีมออกไปรวมๆเกือบ 20 ล้านเท่ากับว่าซีซั่นนั้นเชลซีมีตัวเลขบัญชีเป็นสีเขียวอยู่ที่ 112 ล้านยูโรตัวเลขมหาศาลขนาดนั้นบวกกับเชลซีเป็นของเสี่ยหมีมีหรือว่าจะไม่ได้เห็นพวกเขาช็อปแหลกจึงเป็นที่มาของฮาแวร์ต80 ล้านแวนเนอร์ 53 ล้านเบนชีเวล 50 ล้านฮาคิมซีเยก 40 ล้านยูโรและเอดูอาร์เมนดี้ 24 ล้านยูโรไหนจะได้ตัวเตียโกซินวามาแบบฟรีๆอีกรวมไปถึงซีซั่น 2020 ถึง 2021 นะครับเชลซีใช้เงินเสริมนักเตะไป 247 ล้านยูโรหากไปหักล้างกับบัญชีตัวเขียวเมื่อซีซั่นก่อนจะติดลบอยู่ที่ 135 ล้านแต่ทว่าสิงห์บลูก็ระบายนักเตะออกไปเยอะได้เงินเข้ากระเป๋าเกือบ 60 ล้านยูโรไม่ว่าจะเป็นการขายอัลบาโรโมราต้าไป 35 ล้านหรือนักเตะที่ใครหลายคนอาจจะลืมไปแล้วว่าอยู่สิงโตน้ำเงินครามเชลซีนั่นก็คือมาริโอปาสลิดอีก 15 ล้านยูโร ดังนั้นนะครับเชลซีมีตัวเลขการซื้อขาย 2 ปีที่กล่าวมานี้คือติดลบอยู่ที่ 75 ล้านยูโร ซึ่งมันไม่ใช่ปัญหาใหญ่ของการทำตามกฎ Financial Fair Play เลยครับ ซึ่งการทำธุรกิจทุ่มซื้อแบบที่ว่ามันก็ยังสร้างความสำเร็จที่ย้อนกลับมาหาเชลซีได้ไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ โดยเฉพาะการเป็นแชมป์ยุโรปและล่าสุดคือยูฟ่าซุปเปอร์คัพเรียกได้ว่าทำงานได้อีกมหาศาลมากมายซึ่งเมื่อการสร้างทีมของเชลซีที่ต้องใช้เม็ดเงินมาลงทุนกำลังลงตัวทำให้พวกเขาไม่จำเป็นต้องปรุงแต่งอะไรมากมายในปีนี้เพราะที่มีอยู่มันก็เจ๋งอยู่แล้วเรียกว่าแบ่งทีมเป็น2ทีมแข่งกันก็ยังได้โดยแค่เพิ่มอีกสัก 2-3 คนให้ทุกอย่างลงตัวก็สมบูรณ์แบบนั่นจึงเป็นที่มาของดิวโรเมลูลูกากูดาวยิงร่างยักษ์ทีมชาติเบลเยียมกลับมาสู่บ้านเก่าอีกครั้งเพราะว่าเป้าหมายของเชลซีณตอนนี้นะครับคือการกลับมาทวงบัลลังก์แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษให้ได้ดังนั้นเชลซีจึงทุ่มชุดใหญ่ซื้อลูกากูกลับมาด้วยการทุบสถิติค่าตัวสโมสรสูงถึง115ล้านยูโรหรือถ้าเป็นแบบเงินปอนด์ที่เราคุ้นหูก็ 97.5 ล้านแน่นอนแหละครับว่าราคาแบบนี้ก็ไม่พ้นเรื่องที่ว่าเชลซีโดนกล่าวหาว่าใช้เงินซื้อความสำเร็จแต่เชื่อเถอะครับพวกเขาไม่แคร์เพราะว่ามีเงินมันก็ต้องใช้ดีเสียอีกที่มีผู้บริหารทุ่มเทเพื่อฟุตบอลมันเห็นชัดเจนนะครับว่าการได้ลูกากูกลับมามันยกระดับทีมให้มีความน่ากลัวและก็สมราคากับการเป็นเต็งแชมป์ซีซั่นนี้และมันก็ไม่ได้ดูเป็นการเอาเงินไปตำน้ำพริกละลายแม่น้ำแต่อย่างใดเท่านั้นยังไม่พอนะครับก่อนปิดตลาด deadline เชลซีก็จัดหนักมาอีกคนด้วยการยืมตัวซาอูยิเกตมิดฟิลด์จากแอตมาดริดเสียค่าเช่าแค่5ล้านยูโรโดยไม่ได้มีออปชั่นบังคับซื้อขาดนั่นเท่ากับว่าซัมเมอร์นี้สิงห์บลูใช้จ่ายไปราวๆ120ล้านยูโรกับการได้นักเตะชื่อดังมาร่วมทีม2คนและถึงแม้ว่าเชลซีจะซื้อแค่2ตัวและเป็นสโมสรที่ติด top 4จ่ายเงินซื้อนักเตะมากสุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษซัมเมอร์นี้แต่แค่อย่างที่บอกเลยครับผู้คนอาจจะจำแค่ภาพลักษณ์สิงห์บลูว่าเป็นพวกที่ทุ่มซื้อเพื่อหวังแชมป์แต่ประทานโทษเชลซีเวอร์ชั่นใหม่เปลี่ยนไปแล้วเพราะว่าหากมองลงไปในรายละเอียดนะครับจะเห็นว่าพวกเขาเป็นทีมที่ทำกำไรจากการซื้อขายเป็นรองเพียงแค่ลิเวอร์พูลเท่านั้นทั้งที่เชลซีใช้เงินมากกว่าหงแดงที่ได้มาแค่อิบราฮิมาโกนาเต้ถึง3เท่าตัวเพราะว่าซัมเมอร์ที่ผ่านมานี้นะครับเชลซีได้ปล่อยนักเตะให้ไปเจอโอกาสดีๆและลงสนามบ่อยๆมากมายไม่ว่าจะเป็นแทมมี่อับราฮัมซบโรม่า40ล้านเคิร์ตซูมาไปสู่เวสต์แฮมยูไนเต็ด35ล้านยูโรฟิคาโยโทโมริไปอยู่กับเอซีมิลานถาวร29ล้านยูโรและไหนจะมีดีลเซอร์ไพรส์อย่างมาร์เกฮีเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งที่ไปคริสตัลพาเลซด้วยค่าตัว23ล้านรวมไปถึงการปล่อยตัวพวกชิรูดาวิเดซาปาคอสตาหรือวิกโตโมเสสอีกนั่นหมายความว่าค่าตัวของลูกากูและค่ายืมซาอูนิเกสเชลซีไม่ต้องไปกู้คลังสโมสรสักบาทเพราะว่าเมื่อหักลบการปล่อยนักเตะไปแล้วก็กลายเป็นว่าสิงห์บลูเชลซีมีกำไรถึง44ล้านยูโรนับเป็นตัวเลขที่ไม่อยากเชื่อสายตาใช่ไหมล่ะครับแต่นี่แหละครับความจริงไม่ว่าใครที่ไหนในโลกก็ไม่อยากขาดทุนและระดับสโมสรอย่างเชลซีพวกเขามีวิธีการค้าให้ทีมได้กำไรซึ่งก็ต้องกราบขอบคุณทีมงานบอร์ดบริหารเชลซีที่ทำให้บัญชีตัวเลขซัมเมอร์นี้เป็นสีเขียวและมันก็จะต่อยอดไปถึงช่วงตลาดหน้าหนาวได้ด้วยการเสริมทัพในอารมณ์ที่เหมือนเผื่อเหลือเผื่อขาดบางทีเชลซีอาจจะไม่ได้หน้ามืดตามัวเอาแต่ทุ่มเงินซื้อนักเตะอย่างเดียวแล้วนะครับเพราะต่อจากนี้คงมีเหตุและผลที่ไตร่ตรองไว้แล้วและเชลซีก็ทำให้หลายๆทีมได้เห็นว่าการบริหารทีมเพื่อทีมจริงๆมันเป็นอย่างไรและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟี้ยวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยนะ